สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว ผลไม้ที่ singapore นะครับ เป็น ตลาดขายผลไม้ที่ singapore นะครับ นี่ก็แตงโมจากเมืองไทยนะครับ ลูกใหญ่มากครับ นี่ก็มะละกอนะ มังคุดบ้านเรา ส่วนนี้ก็จะเป็นเงาะบ้านเราก็มีนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะละกอ นี่ก็จะเป็น มะม่วง ม่วงนี่5 เหรียญ ลูกใหญ่มาก ผลไม้ก็คล้ายๆกับผลไม้บ้านเรานะครับอันนี้ก็เป็นมะม่วงเหมือนกันครับ มะม่วงนี้ก็ 6 เหรียญ ลูกใหญ่มาก ตรงนี้ก็เป็นแก้วมังกร ฝรั่ง มะเฟืองครับ นี่เป็นสามชิ้น5 เหรียญครับ อันนี้ก็เป็นขนุนบ้านเรา องุ่น
七点半。
นี่ก็เป็นพวกผลไม้ในตู้แช่แข็ง3 กล่อง 10 เหรียญครับ นี่จะเป็น คล้ายๆน้อยโหน่งครับ อันนี้จะเป็นเมลอนญี่ปุ่น นี่ก็จะเป็นเมลอนธรรมดา เป็นแตงโมครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น สาลี่แก้วมังกร สาลี่จีน แอปเปิ้ล หิมะ แอปเปิ้ล สาลี่ ผลไม้ก็คล้ายๆบ้านเราครับ